ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ จากนครปฐมไปแม่สอดนะครับ ไปอุทยาน ขุนพะวอนะครับ ด้วยเดโก้ SUSU นะครับ จากจุดนี้ไปจุดชาร์จแรกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ ที่ปตท.เดิมบางนางบวชนะครับ ที่สุพรรณนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชาร์จที่หนึ่งนะครับ จากบ้านมา หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปตท. อี วี เดิมบางนางบวชนะครับ ก็ตอนนี้ก็เบื้องต้นก็ชาร์จที่กระแสไฟที่ ห้าจุดหกเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ อ่า ตอนนี้ครับ ก็จุดนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปจุดที่สองนะครับ ก็น่าจะ กำแพงเพชรนะ อีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเหมือนกันนะครับ อ่า ภารกิจ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชาร์จที่สองแล้วครับ วิ่งจากจุดชาร์จแรกมานะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา หก อ่า ตีห้าห้าสิบนะครับ ตอนนี้เราอยู่นี่ จุดชาร์จนะครับ ของฝากโมจินครสวรรค์แล้วนะครับ เป็นตู้ อี วี นะครับ อืม ก็เดี๋ยวจากจุดนี้ไปครับ ก็จะไกลหน่อย หนึ่งร้อยหกสิบ โลนะครับ เข้ากำแพงเพชรนะครับ จุด ตากนั่นเองนะครับนี่ แต่ตอนนี้ครับ บรรยากาศเหมือน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนฝนจะมานะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชาร์จที่สามนะครับ ที่ พี อี เอ ตากนะครับผม ก็วิ่งมาอีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ จุดชาร์จที่สามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบ แล้ว เดี๋ยวเราจะชาร์จที่นี่อีกสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป อีกจุดหนึ่งก็คือจุดชาร์จสุดท้ายนะครับ ที่ แม่สอดนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาถึงจุดชาร์จที่สี่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้รถยังไม่ว่างนะครับ ที่ชาร์จยังไม่ว่างมีรถชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็วิ่งมาจากจุดชาร์จที่สามมาจุดชาร์จที่สี่ แปดสิบสามกิโลนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวรอรถที่เขาชาร์จอยู่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยชาร์จต่อนะครับ บรรยากาศเช้านี้ที่ขุนพะวอครับ หมอกลงหนาครับ จะเจ็ดโมงแล้ว นี่คือบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ ด้วยทริปนี้นะครับ เราเดินทางกันนะครับ ด้วยรถ เดโก้ SUSU นะครับ รถเดิมสเปคเดิมนะครับ แต่เราเพิ่มเติมเรื่องแบตเตอรี่กับระบบชาร์จเพื่อให้ชาร์จ ในตู้สาธารณะได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เพิ่มมาเพื่อให้ได้ระยะทางไกลขึ้นนะครับ เพราะในจุดต่างๆที่ ผมท่องเที่ยวนะครับ ใช้ระยะทางไกลพอสมควรครับ แบตเตอรี่เดิมอาจจะไม่เพียงพอนะครับ แต่การที่แบกแบตเตอรี่เยอะขึ้นนะครับ ก็จะเป็นภาระที่ส่งลงไปที่ล้อนะครับ แล้วก็กล่องควบคุมนะครับ ให้ทำงานหนักขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่มแบตแล้วจะดีนะ อ่า ต้องเพิ่มให้ เหมาะสมกับระยะทางที่ที่ต้องไปนะครับ คำนวณให้ดีนะครับ นี่ ผมใช้รถเดโก้มาสองปีแล้ว ยังไม่เคยมีปัญหาทริปล่มกลางกลางทางสักครั้งนะครับ กล่องเดิมล้อเดิมนะครับ ขึ้น เที่ยวเขาชันๆเนินชันๆแบบนี้สบายครับ ที่นี่อุทยานขุนพะวอครับ